เอ็มซ่าส์สตอรี่วันนี้ขอนำเสนอ พระแม่ธรณี ผู้ค้ำจุนธรณี พระศรีวสุนธรา หรือที่เรียกขานกันในนาม พระแม่ธรณีนั้น หรือพระแม่ธรณีบีบมวยผม เป็นที่เคารพในนามมารดาของแผ่นดิน เป็นจุดก่อเกิดสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ จึงได้เปรียบเสมือนมารดาผู้หล่อเลี้ยงโลก รูปลักษณ์ทางด้านจิตรกรรมของพระแม่ธรณีนั้น จะเป็นเทวดาผู้หญิงที่มีรูปร่างใหญ่ แต่อ่อนช้อยงดงาม พระชวีสีดำ พระพักตร์รูปไข่ ยิ้มละไมอยู่เสมอ แสดงถึงความมีพระทัยเยือกเย็น มวยพระเกศายาวสลวย สีเขียวชอุ่มเหมือนกลุ่มเมฆ พระเนตรสีเหมือนดอกบัวสาย คือสีน้ำเงิน พระชงเลียว พระพาหา ดุจงวงอัยลา นิ้วพระหัตถ์เลียวเหมือนลำเทียน พระแม่ธรณีจะเลี้ยงมนุษย์บนโลกประดุจแม่เลี้ยงลูก คอยรับรู้การทำบุญกุศล ด้วยการใช้มวยผมรองรับน้ำจากการกรวดน้ำ ดังมีปรากฏในพุทธประวัติความว่า เมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พญามารวัสดีและกองทัพมารได้เข้ามารบกวน โดยอ้างเอาบัลลังก์เป็นของตน พระพุทธองค์ก็ได้ทรงเปล่งวาจาอ้างเอาธรณีเป็นพยาน พระแม่ธรณีทรงแสดงปาฏิหาริย์ปราบเหล่าพญามารโดยทรงบีบมวยผมให้น้ำจากการกรวดน้ำของพระพุทธเจ้าในทุกชาติไหลออกมาท่วมพวกพญามารทั้งหลายให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด แล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าณการบัดนั้นในประวัติผู้คนในสุวรรณภูมิรู้ว่าที่มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะน้ำและดินเป็นสำคัญ ดังนั้นเมื่อคนเรามีชีวิตรอดได้ในแต่ละปี จึงมีความเชื่อทำให้การพิธีขอขมาที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินถึงสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการ เช่น เหยียบย่ำถ่ายของเสีย หรือทำสิ่งอื่นใดที่ไม่เหมาะสม และทำการพิธีบูชาพระคุณไปพร้อมกัน โดยการใช้วัสดุที่ลอยน้ำได้ใส่เครื่องเซ่นไหว้ให้ลอยไปกับน้ำ หรือที่เราเรียกว่าเทศกาลลอยกระทง พระแม่ธรณียังปรากฏความในพุทธประวัติ กล่าวคือในคืนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั้น พญามารวัสดีและกองทัพมารก็ได้เข้ามารบกวน โดยอ้างเอาบัลลังก์เป็นของตน พระพุทธองค์ก็ทรงเปล่งวาจาอ้างเอาธรณีเป็นพยาน จากนั้นมีเสียงดังกัมปนาทแผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พระแม่ธรณีต้องปรากฏกายเป็นพยานเอก แสดงการบิดน้ำจากมวยผมเพื่อแสดงให้เห็นถึงกุศลที่พระพุทธองค์กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนน้ำที่กรวดลงบนพื้นแล้ว แม่ธรณีรับไว้นั้นมากถึงขั้นเป็นมหาสมุทรพัดเอาเหล่าพญามารกระจัดกระจายหายไป ต้นเหตุนี้ทำให้เกิดพระพุทธรูปในปางมารวิชัยขึ้นในกาลต่อมา คติความเชื่อเรื่องการบูชาพระแม่ธรณีนั้นได้เผยแพร่มาจากอินเดียสู่ไทยเนื่องจากอิทธิพลคัมภีร์พระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ อาจกล่าวได้ว่าก่อนที่จะทำอะไรก็ให้บูชาบอกกล่าวต่อพระแม่ธรณีก่อนเพราะทุกอย่างในโลกล้วนกำเนิดขึ้นบนดินทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนก็จะต้องบอกกล่าวขอขมาเพราะว่าจะกระทบกระเทือนพื้นดินตั้งแต่เริ่มตอกเสาเข็มหรือขึ้นเสาเอกหรือแม้แต่เกษตรกรก่อนที่จะเพาะปลูกก็มักจะทำพิธีบอกกล่าวพระแม่ธรณีและขอให้ประสบผลสำเร็จ พืชผลเจริญงอกงาม ทางภาคอีสานนั้นยังมีวิชาเฉพาะที่เกี่ยวกับพระแม่ธรณีหลายอย่างเช่นตะกรุดหัวใจพระสุธาในสายสมเด็จลุนนครจำปาสักหรือพิธีเบิกโขลนออกจับช้างก็มีมนต์ที่กล่าวถึงพระแม่ธรณีด้วย โอมเบิกแนกแยกพระกำกวมงวมพระธรณีทางเส้นนี้ก็เคยล่วงปล่อยทางนี้เคยเที่ยวโอมสวาหุโนนะโมตัสสะ ทางภาคเหนือก็มีพิธีกรรมเกี่ยวกับพระแม่ธรณีอยู่มากที่นับถือเป็นประเพณีมีอาทิพิธีบนนางธรณีมาถึงปัจจุบันพระแม่ธรณีหรือพระแม่ธรณีบีบมวยผมยังคงได้รับความเคารพศรัทธาและกราบไหว้บูชากันอยู่ไม่เสื่อมคลายเพราะว่าเราจะต้องอาศัยพื้นแผ่นดินอยู่ทั้งชีวิตเพื่อให้มีที่ทำมาหากินที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ค้าที่ดินยิ่งต้องบูชาพระแม่ธรณีแล้วจะสำเร็จสมประสงค์ตามความเชื่อโบราณที่ว่าอยากเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินต้องบูชาพระแม่ธรณี และนี่ก็คือเรื่องราวของพระแม่ธรณีผู้ค้ำจุนธรณีนำพาความอุดมสมบูรณ์สู่ผืนปัตตภี ติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลาสองทุ่มทางช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่นะครับ